เดี๋ยวจะแจ้งตามไปทีหลัง <laughs> ก็ในนาม อาตมาภาพพระครูปลัดวีรภัทร ปริมุตโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดยานนาวาพระรามหลวงแล้วก็ผู้รักษาการเจ้าวาดวัดศรีมิ่งมงคลวรารามวันนี้ด้วย ซึ่งวันนี้มีท่านพระครูโสพลสารวิสิทธิ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด ยานนาวาเช่นเดียวกันซึ่งเป็นคนบ้านโคกสลุงนี่เรามาด้วย
เจอกลับแล้วเหรอ
มีท่านปลัดจตุพล หรือเขาเรียกอาจารย์ออสนะ ซึ่งเป็นคนบ้านโคกสลุงนี้เหมือนกันซึ่งอาตมาเอาไปอยู่กรุงเทพนะแล้วก็มหากฤษณะ นั่งอยู่โน่น อาตมาเอาไปบวชตั้งแต่จบป .6 จบป .6 ก็เอาพระจากพ่อจากแม่ไปบวช ได้เปรียญธรรม6ประโยคนะอยู่วัดยานนาวาเหมือนกันนะ ส่วน รูปนี้ท่านพระมหาสุริยา เปรียญธรรม4ประโยคเมื่อก่อนอยู่วัดดอน ตอนนี้ท่านชอบไปอยู่ป่าก็เลยไปอยู่ป่าที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ ก็เป็นห่วงว่า อย่าลืมนะไฟมันไหม้มันไม่บอกเรานะระวังไฟนิดหนึ่งนะ ไฟป่า แล้วก็ท่านเอามะขามป้อมถุงใหญ่มาเลยนะ มะขามป้อมนะท่านเอามาจากจังหวัดกาญจนบุรีใครชอบเอาไปเลยนะหมดโรคหมดภัยนะเอาไปได้นะ ก็ อาตมาได้เอาไปอยู่วัดยานนาวาหลายรูปด้วยกันนะ ก็มีท่านอาจารย์พระครูนี่ก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังหลักของวัดยานนาวาอีกรูปหนึ่งนะที่อยู่แลอยู่ในโบสถ์วัดยานนาวานะอาตมาเอาไปอยู่10 กว่าปีนะพระครูนะ10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว20 ปีแล้วมั้ง20 ปี อ๋อเอาขอเอาสายคุณโยมรัตนันแสนสุขนะอยู่ข้างๆวัดยานนาวาแล้วก็พี่สาวนี่อยู่สวนผักเนาะสวนผักแก้วทองมี 47,000 บาท สาธุ ขออนุญาตอย่างนี้เลยครับสาธุลงบัญชีไว้ด้วยนะ งั้นก็อาตมาก็ภาพเลยตัดสินใจว่าอยากจะมากลับมาพัฒนาวัดที่บ้าน เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใครอยู่วัดนี้ก็จะเห็นว่าวัดของเราเป็นยังไง คนที่นี่จะรู้ว่าเป็นยังไง อาตมาตั้งแต่ปี 48 มาเริ่มทำนี่นะ ตัดสินใจเมื่อปี 48 คิดปรึกษาตัวเองอยู่1 ปี ไม่ได้ปรึกษาใครนะปรึกษาตัวเองนะ ถามว่าแกจะไหวหรือถามตัวเองนะ ไม่ใช่ถามใครว่าแกจะไหวหรือ1 ปีนะถามตัวเองอยู่1 ปี จึงตัดสินใจว่าเป็นไงก็เป็นกัน ชีวิตนี้ถวายพระพุทธเจ้าแล้ว ถวายแล้วนะไปอินเดียมา11 ครั้ง ไปกราบขอพรท่านทุกครั้งว่า ชีวิตของลูกเนี่ย ถวายพระองค์ไป ตลอดชีวิต นะท่านหลาย แล้วก็จะขอสร้างวัดนี้พัฒนาวัดนี้ให้เป็นสถานที่ สำคัญของพระพุทธศาสนาอีกสักแห่งหนึ่ง ตามกำลังที่ลูกมีเนี่ยแต่ขอพรพระองค์ช่วยลูกด้วย ทุกครั้งที่ไปอธิษฐาน แท่งทองชนวนที่จะหล่อองค์พระประธานองค์ใหญ่เนี่ยเฉพาะองค์นั้นนะโยมทั้งหลายที่โยมไปกราบนะ องค์พระมิ่งมงกุฎองค์พระประธานหล่อด้วยทองทิพย์100% อาตมาใช้งบ10 ล้านกว่านะจะที่เสร็จเป็นองค์เลย ค่าออกแบบค่าโน่นค่านี่สารพัดค่ามาเห็นนั่งอยู่ปัจจุบัน10 ล้านกว่า ยังไม่รวมฐานที่จะหล่อนะ ฐานที่จะหล่อยังก็คงจะพอสมควร แต่จะหล่อด้วยทองสำริดตามรูปแบบองค์จำลองที่ท่านเห็นนั่นเลยสูง7 เมตร แล้วก็จะอัญเชิญท่านไปอยู่เป็นพระประธานประจำอุโบสถที่เราไปเวียนรอบกันตะกี้นะ แล้วก็ลงสารพัดที่ลงอย่างนี้ หลายสิบล้านแล้ว ที่ท่านร่วมกันมาทุกบาททุกสตางค์เนี่ย ถึงบอกว่าไม่ได้ทำโบสถ์อย่างเดียว ทำทุกอย่างเฉพาะห้องน้ำเนี่ยตอนเนี้ย ตอนที่เสร็จใหม่ๆ8 ล้านกว่าห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำที่ท่านไปเข้ากันเนี่ย แต่เรามาเพิ่มตัวนี้9 ล้านกว่าไปแล้วถ้าใส่ตัวนี้เฉพาะห้องน้ำหลังนี้หลังเดียว9 ล้านกว่าไปแล้ว แล้วก็ปีนี้ก็เลยสร้างอีก6 ห้องด้านหลังตรงนี้ถ้าท่านไปแถบนี้จะเห็นเพื่อแบ่งเบาเวลาญาติโยมจะได้ไม่แออัดตรงนี้ สร้างขึ้นมาอีก6 ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำสรงน้ำอีก2 ห้อง อยู่ตรงนี้นะเราไปเข้าได้เพิ่งเสร็จใช้งานนี้งานแรก เพิ่งสร้างเมื่อวันเข้าพรรษาเนี่ยเสร็จแล้วใช้งานได้ แล้วก็ศาลากลางสระน้ำแล้วก็สร้างพญานาค ท่านไปดูหรือยังพญานาคแต่ยังไม่ได้บวงสรวงท่าน บอกท่านว่าบอกว่า อาตมาภาพยังไม่พร้อมจะฉลองนะอย่าบอกท่าน อยากจะทำขอบให้สวยงามก่อนขอบสระ นะแต่อยากให้สร้างไปเร็วก็ไปให้หวยเขาหน่อยเขาจะได้มาช่วยทำ <laughs> แต่ว่าแต่รออาตมาภาพยังไม่พร้อมก็เลยบอกท่านไว้ ท่านก็ไม่ได้พูดนะแต่ท่านยิ้มยิ้ม <laughs> ท่านยิ้มยิ้ม เมื่อก่อนมีคนมาบวงสรวงเยอะนะเมื่อก่อนนะเห็นแต่ตอนนี้เงียบๆไปเงียบๆไป งั้นก็ อาตมาภาพซาบซึ้งน้ำใจทุกคนทุกท่าน ที่มาใหม่ก็ดีหรือมาทุกปีก็ดี ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการวัดชาวบ้านโคกสลุงทุกคนทุกท่าน มาเป็นเจ้าภาพอาหารทุกร้านเนี่ยนะโยม มาช่วยกันนะเนี่ยวัดไม่ต้องออกแม้สักบาทเดียว โรงทานที่โยมเห็นเนี่ยที่มาตั้งกันทั้งหมดเนี่ย ชาวบ้านโคกสลุงก็ดีหรือต่างบ้านทราบข่าวก็มาร่วมออกโรงทานวัดไม่ต้องออกไปสตางค์เดียวเลย อย่างที่ท่านไปดื่มไปทานกันเนี่ยนะ แล้วก็บางคนมีแรงช่วยแรง อาตมาเห็นแล้วก็ซาบซึ้งน้ำใจทุกคนทุกท่านถ้าจะเอ่ยชื่อเอ่ยไม่หมด แต่ขอกล่าวเป็นภาพรวมๆว่าอาตมาซาบซึ้งน้ำใจทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพอาหารน้ำดื่มทุกคนทุกท่านทุกคณะ แล้วก็คนมาช่วยงานที่งานออกมาด้วยดีทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นงานนี้หรืองานอื่นก็ดีเนี่ยขอ อนุโมทนาสาธุการทุกคนทุกท่านซาบซึ้งทุกคน แล้วก็ท่านที่มา ทุกคน ที่มาปีนี้ก็ดีหลายท่านเพิ่งมาปีนี้ ก็ขอแจ้งความประสงค์ไว้ว่าขอเชิญชวนท่านทุกปีนะมาร่วมกัน มาสร้างบารมีไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่กว่าบุญกุศลท่านทั้งหลาย อาตมาจึงติดเป็นคำขวัญที่ป้ายตั้งขึ้นมาว่าทรัพย์สมบัติที่เรามี จะสิ้นสุดทันทีเมื่อเราตาย แต่บุญกุศลที่เราสร้างทำไว้เนี่ย จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติเหมือนเงาตามตัว แต่ทรัพย์สมบัติเห็นไหมเราจะมีเท่าไหร่ไหม สิ้นชีวิตปุ๊บจบเลย อยากจะไปก็ไปไม่ได้ จระเข้เนี่ย จระเข้ที่เราเห็นในงานกฐินเนี่ยหมดหรือยัง แต่มาได้ ท่านได้ที่ยังย่ำแดงๆเนี่ย เหลืออยู่แค่นี้แหละ <laughs> จระเข้ท่านนี้ที่เขามาเป็นเศรษฐีนะโยมเนี่ยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแต่ขี้เหนียว แต่เมียนี่เป็นคนใจบุญนะเมียท่านเนี่ย จะไปทำบุญถ้าสามีรู้แล้วต้องไปทะเลาะกันบ้านแตก สามีไม่ยอม ทรัพย์ที่ได้มาก็ไปฝังไว้ ไม่บอกเมียเนี่ยนะเมียจะใช้ต้องโอยอ้อนวอนขอร้อง พอตายเป็นไง ทรัพย์สมบัติเนี่ย ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรจากทรัพย์ที่มีเลย รวยแต่ว่าใช้ชีวิตแบบอนาถาท่านเข้าใจไหม แทนที่จะมีความสุขกับสิ่งที่รวยคือใช้ทรัพย์ให้พอเหมาะพอควรแต่ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยนะ ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยให้พอเหมาะพอควรแก่สมฐานะ พอตายไปปุ๊บ ไปเกิดเป็นจระเข้เฝ้าทรัพย์อยู่ วันหนึ่งคืนดีคืนดีมาเข้าฝันภรรยาว่าทรัพย์ที่ฝังไว้ตรงนั้น ทรัพย์ มาบอกเมียก็ไปขุดแล้วเจอจริงๆทั้งหมดเลย เมียก็เลยเป็นคนใจบุญแล้วก็เอาไปทอดกฐิน ตัวเองที่เป็นจระเข้ก็วิ่งไม่ใช่วิ่งเนาะจระเข้มันต้องว่ายน้ำไป เห็นไหม งั้นท่านอยากเป็นจระเข้ไหม ถ้าอยากเป็นก็ทำเหมือนท่านเนี้ย <laughs> จะได้มีลูก <laughs> นะก็ ถ้าท่านมีศรัทธาก็ช่วยกัน มีน้อยทำน้อย มีมากก็ทำแต่พอดีไม่ใช่มีมากก็ทำมากนะมีมากก็ทำแต่พอดี เพราะท่านยังต้องกินต้องใช้ในชีวิตท่านสารพัดชาติทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แต่ทำให้หมดใจที่เราทำเขาหมดใจไปเลยว่าเราทำ10 บาทก็เต็มที่กับ10 บาทนี้100 บาทก็เต็มที่กับ100 บาทแต่เรายังมีกินมีใช้ในครอบครัวในบ้านของเรา ให้ถืออย่างนี้นะไม่ใช่หมดเนื้อหมดตัวไม่ใช่นะไม่เอานะ อย่าทำให้ลำบาก ให้พอดี งั้นอาตมาภาพจึงขอชื่นชมจิตใจของทุกคนทุกท่าน ชาวบ้านโคกสลุงทุกคนทุกท่านที่มารวมเจ้าภาพอะไรต่างๆกับทั้งเจ้าภาพกฐินทุกสายทุกคณะที่มาในวันนี้อาตมาภาพก็ขออ้างอิง อัญเชิญ พุทธบารมีขององค์พระมิ่งมงกุฎ ศรีสักยมุนีโคดมองค์พระประธานประจำอุโบสถวัดศรีมิ่งมงคลวรารามแห่งนี้ถ้าท่านยังไม่ไปกราบท่านไปกราบท่านเสียนะก่อนจะกลับ กับทั้งพุทธบารมีของพระธรรมเจ้าทั้งปวง เหล่าพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งปวง กับทั้งบุญกุศลในส่วนตัวของอาตมาภาพ ที่ได้สร้างมาได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาตินี้ก็ดีและในบัดนี้ก็ดี กับทั้งบุญกุศลของทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาพร้อมกันใน มณฑลพิธีแห่งนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่าน จงโชคดีตลอด จงมีสุขภาพดีตลอด จงมีความแคล้วคลาดปลอดภัยดีตลอด จงมีความสมหวังดีตลอด จงมีความสุขกายสุขใจดีตลอด และมีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรม หากแม้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปได้ในทางที่ชอบประกอบด้วยคุณงามความดีแล้ว ขอความปรารถนาที่ดีๆของทุกคนทุกท่านนั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จตามมโนรสจงทุกประการ สุขังเอวังโหตุ โสทิโวโหตุสัพพทา สัทธาโสถีภวันตุเต ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะ ลำดับต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาเป็นภาษาบาลี
เป็นของท่านพระครูปลัดวีรภัทรปริมุตโตพร้อมด้วยผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ก็แลเห็นผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาในนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จะเจาะจง ลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการนี้ มีอุปกรณ์เป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้า อานิสงส์ ลิว่า ทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระ เป็นผู้มี สติปัญญาสามารถ เพื่อ กระทำกฐิน นัตถา ลิ ให้ ถูกต้องตาม ปบรมพระพุทธานุญาตได้ ถ้า พระภิกษุรูปใดเห็น ไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในทางการระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จง ให้สา ธ ญา สาธุการ ละขึ้น ให้พร้อมกันเทิน
สาธุ
จารณาเห็นสมควรแก่พระสมยศสุทธจิตโตเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้พระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจึงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไส จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
สาธุอันนี้ใช้ได้ จะเป็นบุญใหญ่ก่อนที่จะกรวดน้ำเนี่ย ท่านนึกถึงบุคคลสำคัญของเรา ก่อนที่เราจะแผ่อุทิศไปเนี่ย บุคคลที่สำคัญแก่ชีวิตเราหนึ่งคุณพ่อคุณแม่นึกถึงภาพท่านให้ดี ทั้งที่มีชีวิตอยู่ทั้งที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วจำรูปท่านได้ นึกถึงแล้วก็เชิญท่านมาในพิธีนี้ กับทั้งครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือท่าน นึกถึงท่าน แล้วก็นึกถึงต่อไปนึกถึงว่าชีวิตเราที่มีอยู่เนี่ย เราจะฝากชีวิตฝากไข้กับใคร ที่จะฝากชีวิตเราเนี่ยไปเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นหลาน หรือสามีภรรยาของเราก็ดีฝากผีฝากไข้นึกถึงถ้าเขามาก็ดีไม่ได้มาก็ดีแล้วเราจะแผ่ส่วนบุญให้เขาเนี่ย แล้วก็ถ้าท่านเสียชีวิตไปแล้วก็อุทิศให้เขาได้โมทนาบุญกับเราด้วยเขาจะได้มี พลานิสงส์ผลบุญอนุโมทนาบุญกับเราครั้งนี้ด้วยนะเอาตั้งใจนะ นิมนต์
ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมา วันตรายโยสุขีเท คายุโกภวะอภิวา ทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังกาเลททันติสัพพัญญาวทัญญูวิตมาจาระกาเลนะทินังอริเยสุชุโพเตสุตาทิสุวิปัสสนมนาตาสวิปุลาโหติทากินาเยตาทาอนุโมทันติเวยา กโรนติวานเทนะทากินะโอนาเตปิปุญญาสปากิโนตัสมาตเทอปติวานจิตโตยาถาทินังมหาปะละวัตุสัพพมังคละราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเทภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ สา ปุญญาภาคัง ราชาทีนันเจวะ อิสรานัง มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง สัพพสัตตานันจา นิยาเทมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอแผ่ส่วนบุญกุศล ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญแล้วนี้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่อิสรชน บุคคลผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย มีพระราชามหากษัตริย์ พระภิกษุภิกษุณี สามเณรสามเณรี อุบาสกอุบาสิกา ท่านผู้ที่มีอุปการะคุณ แก่พระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เป็นต้น ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล บุคคลผู้เป็นที่รักทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรธิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มารร้ายทั้งหลาย พูดผีปีศาจทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดา ทุกๆพระองค์ พระภิกษุสามเณรทุกรูป และท่านผู้ปฏิบัติธรรม ทุกๆคน ตลอดจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกถ้วนหน้า ทุกตัวตน ทุกชาติชั้นวรรณะ ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก ที่เกิดในชลาพุชะ อันทชะ สังเสตชะ โอปปาติกา ทุกสารทิศ ทั้งเป็นประมาณ และไม่เป็นประมาณ โดยส่วนสุดรอบ สุดขอบจักรวาล มีอนันตจักรวาลเป็นที่สุด อิทังโน ปุญญาภาคิโนโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนี้ ร่วมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขดีอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญมาแล้วนี้ จงมารวมกัน เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า เกิดสติปัญญาญาณ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ โภคะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือบรรลุมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาเดี๋ยวกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ พิธีกัญชนา อะไร กัญชนา กัญชนาสีไพรทัศน์ หลวงพ่อ สาธุเดี๋ยวต้องมาจะตามไปที่หลังนะตามเข้าไป ขึ้นรถเลยนะเข้านะขึ้นรถเลยก็ดูคนข้างเคียงเนาะ สาธุครอบครัว โยมนายอาถือสลุงอยู่ โยมมาแป้วและลูกๆ 2,200 บาท อ๋อมาสาธุสาธุ